สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์ด เก๋ Channel วันนี้นะคะเก๋จะมารีวิวนะคะ เจ้า Next-gen Ranger รุ่น XLS นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นรุ่นแคปนะคะ ราคาของเจ้าคันนี้นะคะอยู่ที่
799,000 บาท
ในตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ในรุ่น XLS นะคะ มี 4 ประตูด้วยนะคะ ราคาของ 4 ประตูนะคะ อยู่ที่
889,000 บาท
XLS นะคะ มีเฉพาะเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้นะคะไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะว่าคันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมเลยค่ะ ติดตั้งนะคะ เป็นสกรูทรงฟิตนะคะทำเป็นสี two-tone นะคะ สีดำด้านนะคะ ตัดด้วยดำเงานะคะ โลโก้ ก็เป็นโลโก้มามาแต่งนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวกระจังนะคะคันนี้นะคะ พิเศษเลยนะคะ ติดตั้งนะคะเป็นชุดนะคะ ชุดหน้าของตัวแรพเตอร์เลยนะคะ มีความสวยหล่อเลยนะคะ ไฟนะคะ ไฟรุ่น XLS นะคะ เป็นไฟ LED Multi Reflector นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C-Clamp นะคะ เสริมนะคะ โดยการติดตั้งนะคะ เป็นฝาครอบไฟหน้านะคะ ด้านล่างนะคะก็มีไฟตัดหมอกนะคะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ ก็มาพร้อมกับชุดกันชนหน้าที่เป็นของแรพเตอร์นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ไม่ได้ใส่หมุดนะคะคันนี้นะคะตัวแม็กและยางนะคะ เดิม XLS นะคะ เป็นแม็ก 17 นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นแม็ก 18 นะคะ ลายสวยเลยนะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะของแวมไพร์นะคะ เป็นดำนะคะ ตัดด้วยขีบสีม่วงนะคะยางนะคะ ให้อยู่ที่ 26560 R18 นะคะกระจกมองข้างกันเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกระจกนะคะ ก็เป็นสีดำเงานะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถเนี่ยนะคะ ในการปรับนะคะ ก็ปรับไฟฟ้าแล้วค่ะติดตั้งเป็นกันสาดนะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็ช่องแถบฟิล์มติดตั้งแล้วให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ มีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ก็ลูกค้าเลือกเป็นลายมานะคะ roll bar ของคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็น roll bar ของ Outlander นะคะ บันไดขึ้นด้านข้างนะคะ คันนี้ก็มีมาให้นะคะสำหรับในรุ่น XLS ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะของ XLS นะคะ ก็เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมด้วยติดตั้งนะคะ เป็นครอบไฟท้ายนะคะ ฝากระบะท้ายนะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นกาบฝาท้ายนะคะ ตัวอักษรนะคะ FORD นะคะทำเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ แล้วก็เว้นตรงกลางนะคะ เพราะว่ารุ่น XLS นะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เสริมในตัวของ ตัวกันชนนะคะ รุ่น XLS เดิมมีกันชนอยู่แล้วนะคะ คันนี้นะคะก็ติดตั้งเป็นกันชนเหล็กนะคะ พร้อมด้วยห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะของรุ่น XLS นะเดิมนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะเป็นเบาะหนังนะคะคันนี้ทำสวยสปอร์ตดูหรูเลยนะคะก็ส่วนของที่ลูกค้าต้องสัมผัสนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีแดงนะคะคอนโซลนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass ด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ช่วยเรื่องในการผ่อนแรงนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ ก็เป็น 8 นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยนะคะกุญแจนะคะของรุ่น XLS เป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ดอกนะคะ ไฟ หน้าเปิดปิดนะคะ รุ่นนี้ก็ยังให้เป็นไฟ เปิดปิดอัตโนมัติมาด้วยค่ะ ชอบชุดแต่งของเจ้า XLS Cab รุ่นนี้ไหมคะ ถ้าชอบนะคะ หรืออยากจะสอบถามนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-713-1888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ ช่องทางของช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง ฟอร์ดเก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งสั่นเตือนให้เก๋ด้วยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ